สวัสดีครับ ผมบิ๊กปฐมพลครับ
ผมณัฐ ณัฐวุฒิครับ
ครับ พบกับเราเป็นประจำในรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนนะครับ พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้านะครับ ที่เราจะมาคุยอัปเดตข่าวสารนะครับ แล้วก็ สอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็ แนวทางการประเมินมูลค่าหุ้นโดยวิธีใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เราดำเนินมาถึงใน อี พี ที่สี่แล้วนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับน้องแนท
ก็ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราได้แนะนำสินทรัพย์ทางการเงินให้นักลงทุนทุกท่านได้รู้จักนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่หุ้นเพียงอย่างเดียวนะครับมันยังมีสินทรัพย์ทางการเงินตัวอื่นๆอีกด้วยนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ทางการเงินตัวอื่นๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันซึ่งไอ้ความแตกต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความเสี่ยงที่มันไม่เท่ากันของสินทรัพย์ทางการเงินในแต่ละประเภทนะครับแล้วเราได้อธิบายไปแล้วว่าความเสี่ยงนั้นมันมีอยู่สองประเภทนะครับเป็นประเภทที่เราควบคุมมันได้นะครับกับอีกหนึ่งประเภทคือเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับแล้วเราอธิบายไปแล้วนะครับว่าถ้านักลงทุนนั้นไม่ได้บริหารจัดการความเสี่ยงในพอร์ตเลยในวันที่ความเสี่ยงในด้านของที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันขยายตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนักลงทุนจะต้องเจอภาวะความเสี่ยงที่สูงขึ้นมากนะครับจากการลงทุนโดยรวมนะครับส่วนในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับในเรื่องของการการบริหารความเสี่ยงต่อจากคราวที่แล้วนะครับว่าถ้าเรามีการบริหารความเสี่ยงพอร์ตนั้นเราจะสามารถบริหารความเสี่ยงได้ยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง Earning Yield กับตัว Bond Yield ที่เราเคยได้ยินกันมาว่าหุ้นลงหุ้นลงเนี่ยเพราะว่า Bond Yield มันขยับขึ้นเนี่ยมันหมายความว่ายังไงแล้วก็สัปดาห์นี้เราจะมาไขเรื่องนี้กันนะครับในวันที่ความเสี่ยง ในเรื่องของความเสี่ยงที่เราไม่สามารถบริหารจัดการได้เนี่ยมันขยับตัวเพิ่มขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นความเสี่ยงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะทางเศรษฐกิจนั้น มันขยายตัวขึ้นนะครับจากจากเดิมเนี่ยเราเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจอยู่ที่สองหน่วยนะครับขยับขึ้นมาเป็นสี่หน่วยเนี่ยถ้านักลงทุนเนี่ยไม่ได้มีการบริหารจัดการความเสี่ยงจากการลงทุนเลยนะครับยังคงลงทุนอยู่ในระดับความเสี่ยงที่ห้าหน่วยเหมือนเดิมเนี่ยมันจะทำให้ความเสี่ยงจากการลงทุนโดยรวมของนักลงทุนที่ต้องเผชิญเนี่ยขยับเพิ่มขึ้นจากเจ็ดหน่วยเป็นเก้าหน่วยนะครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำก็คือจะต้องลดความเสี่ยงจากการลงทุนลงนะครับจากห้าหน่วยควรจะลงมาอยู่ที่ระดับสามหน่วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้านักลงทุนเคยลงทุนนะครับในตลาดหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยลงทุนอยู่ในตลาดพันธบัตรนักลงทุนก็จะต้องปรับลดน้ำหนักในการลงทุนในตลาดหุ้นลงนะครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงมาเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดของพันธบัตรเพิ่มขึ้นนะครับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการลงทุนลงได้แล้วก็ทำให้ความเสี่ยงโดยรวมที่นักลงทุนต้องเผชิญ ปรับลดลงมาสู่ในระดับเจ็ดหน่วยตามที่นักลงทุนเคย ตั้งตั้งเป้าไว้นะครับ เมื่อเราเผชิญความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้เพิ่มขึ้นนะเรามีทางเลือกในการที่จะปรับลดความเสี่ยงโดยการลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนลงนะครับจากสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากเราก็ลดน้ำหนักลงมานะครับไปเพิ่มสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าหุ้นเราเคยอธิบายไปแล้วว่าหุ้นนั้นจัดเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับในขณะที่ตัวพันธบัตรรัฐบาลเองนั้นจัดเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะครับการที่จะลดความเสี่ยงลงนะครับเราก็ต้องขายหุ้นนะครับแล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักในในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลนะครับผลก็คือ เมื่อเศรษฐกิจแย่ลงนะครับ earning ของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นนั้น ขยับตัวลงนะครับทำให้ earning yield นั้นขยับลดลงมาด้วยนะครับ ในตลาดพันธบัตรเองอย่างที่เราอธิบายตามหลักของการ asset allocation ไปแล้วว่าถ้าเศรษฐกิจแย่นั้นนักลงทุนก็จะต้องขายหุ้นนะครับแล้วก็เข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับทำให้ความต้องการของพันธบัตรรัฐบาลนั้นมันขยายตัวขึ้นนะครับเมื่อความต้องการซื้อในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลนั้นขยายตัวขึ้นราคาบอนด์จึงเพิ่มขึ้นและราคาบอนด์กับตัวของ bond yield หรืออัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่า มันสัมพันธ์ตรงข้ามกันได้ยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นในวันที่นักลงทุนนั้นซื้อพันธบัตรรัฐบาลมามูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับนักลงทุนได้รับผลตอบแทนจากพันธบัตรฉบับนี้เนี่ยห้าสิบ บาทต่อปีนะครับถ้าเราคิดเป็นอัตราผลตอบแทนก็คือห้าสิบ บาทหารด้วย หนึ่งพัน นะครับก็อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรฉบับนี้จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในวันที่เศรษฐกิจเริ่มแย่ลงนะครับความต้องการของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลสูงขึ้นนักลงทุนจะยังขาย ตัวบอนด์ ในราคาที่ หนึ่งพัน บาทเท่าทุนเท่าเดิมหรือไม่นะครับซึ่งความเป็นจริงก็คือเราคงไม่ขายที่ราคาเท่าทุนนะครับพอความต้องการมันมากขึ้นเราก็อยากจะขายในราคาที่มันแพงขึ้นเช่นเราอาจจะขายที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคนที่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลต่อจากเราไปในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเขายังได้รับผลตอบแทนในระดับห้าสิบ บาทจากรัฐบาลเนี่ยเท่าเดิมอยู่นะครับแต่พอเรามาคิดในเรื่องของอัตราผลตอบแทนหรือ bond yield เนี่ยจากเดิมที่เราเคยได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นห้าสิบ บาทหารด้วย หนึ่งพันสองร้อย บาทคนที่เราซื้อซื้อพันธบัตรต่อจากเราไปเนี่ยเขาก็จะได้อัตราผลตอบแทนหรือ bond yield เนี่ยลดลงมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมราคาบอนด์ขยับขึ้นแล้วทำให้ bond yield จึงลดลงนะครับ
ครับผมก็ที่น้องนัทกล่าวไปนะครับก็จะเป็นตัวอย่างความสัมพันธ์นะครับหรือว่าเป็นเหตุผลนะครับของที่ Earning Yield นะครับกับ Bond Yield มีความสัมพันธ์กันนะครับตรงนี้แหละครับที่เราบอกว่าเออเวลาบางทีนะครับตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลงนะครับนักวิเคราะห์ก็บอกว่าเอ๊ะปรับตัวลงเพราะว่า Bond Yield มันปรับตัวขึ้นเร็วนะครับอันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของพวกนี้นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับในแต่ละมิตินะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายกกรณีนะครับอันนี้เป็นเคสจริงนะครับซึ่งภาพนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเพราะว่าเราก็เปิดให้ดูมาหลายรอบแล้วนะครับอันนี้นะครับเส้นข้างบนนะครับจะเป็น ตัว Earning Yield ของ SET นะครับเส้นข้างล่างเนี่ยเป็นตัว Bond Yield สิบ ปีของไทยนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่าแนวโน้มของเขาเนี่ยตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับอยู่ในแนวโน้มที่ลดลงนะครับพร้อมๆกันนะครับลงไปด้วยกันนะครับซึ่งหลักๆมาเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับดูสภาวะเศรษฐกิจในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราอยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าการผ่อนคลาย ทางการเงินนะครับก็คือนำโดยนะครับธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยที่มีการออกมาตรการ คิว อี นะครับเพิ่มปริมาณเงินนะครับซึ่งเวลาเขาออก คิว อี นะครับ คิว อี เนี่ยมันก็คือการที่เขาเรียก quantitative easing นะครับก็คือการที่เขาพิมพ์เงินเนี่ยมาซื้อพันธบัตรนะครับมาซื้อพันธบัตรเนี่ยความต้องการพันธบัตรเพิ่มขึ้นนะครับราคาพันธบัตรเพิ่มขึ้นมันก็จะทำให้ตัว bond yield มันลดลงเหมือนกับที่น้องนัทเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับอันนี้เนี่ยมันก็มักจะใช้ในช่วงที่มุมมองของธนาคารกลางต่อเศรษฐกิจเนี่ยว่าเศรษฐกิจอ่ะมันต้องการการช่วยเหลือนะครับอันนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างของสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีนักนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพอ bond yield มันปรับลดลงแล้วนะครับมันก็จะส่งผ่านไปยัง earning yield ได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ก็จะมีทั้งเศรษฐกิจไม่ดีทำให้ earning ลงนะครับแล้วก็ทำให้ earning yield ลดลงนะครับซึ่ง earning yield นี้นะครับถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราเล่าไปแล้วว่ามันคือตัว earnings นะครับส่วนด้วยราคาเนาะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรามาดูว่าเวลานักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันนะครับต่างชาติหรือว่ารายย่อยบางกลุ่มเองเนี่ยเวลาเขาลงเนี่ยบางทีเขามีลงเป็นแต่ละ asset class ที่เราได้กล่าวไปนะครับเวลาเขาลงเนี่ยเขาก็จะดูว่าเอ๊ะผลตอบแทนต่อความเสี่ยงในแต่ละช่วงเวลามันเป็นยังไงนะครับสมมุติว่าเวลา bond yield มันปรับลดลงเนี่ยนะครับแล้ว earning yield มันไม่ลดลงนะครับมันหมายความว่าเอ๊ะไอตัว earning yield เนี่ยมันแบบมันน่าสนใจกว่าเทียบกับตัว bond yield ณราคาเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ ตัว มีเงินนะครับหรือว่ากระแสเงินเนี่ยเข้าไปซื้อนะครับในฝั่งของตัวหุ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ตัว earning yield เนี่ยมันลดลงนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นฝั่งของตัวราคาที่ปรับขึ้นนะครับถ้าเกิด earning มันเท่าเดิมนะครับอันนี้เองก็เป็นเหตุผลนะครับที่ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาลงนะครับธนาคารกลางสหรัฐพิมพ์เงินนะครับแล้วก็ให้นโยบายดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยนะครับกด bond yield ลงมานะครับแล้วก็ทำให้สินทรัพย์ทางการเงินอื่นๆเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ในทางกลับกันนะครับในฝั่งขาขึ้นก็เช่นเดียวกันนะครับคือตรงนี้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับเราก็จะให้ดูนะครับในบางช่วงนะครับที่ bond yield มีการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในเหตุผลที่ตรงข้ามกับในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นมีมุมมองว่าการที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะ ผลักดันนะครับหรือว่าสนับสนุนตัวเศรษฐกิจผ่านนโยบายทางการเงินเนี่ยมันเพียงพอแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะมีมุมมองหรือมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะ ดอกเบี้ยจะกลับไปเป็นสู่ขาขึ้นนะครับไม่ต้องการความช่วยเหลือด้านดอกเบี้ยแล้วนะครับหรือว่าอย่างช่วงนี้สดๆร้อนๆนะครับก็กำลังจะ คิว อี tapering นะครับก็คือลดวงเงินการซื้อพันธบัตรเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้ในฝั่งของ Bond Yield เองนะครับมันค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับเพราะว่าความต้องการของบอนด์นะครับที่ถูกสร้างโดยเฟดเนี่ยมันก็จะค่อยๆเบาบางลงนะครับพอ Bond Yield มันปรับขึ้นนะครับตัวหุ้นเองก็ตามนะครับที่ถ้าสมมุตินะครับให้กำไรเท่าเดิมนะครับ Bond Yield ปรับขึ้นแล้วแต่ว่า Earning Yield เนี่ยถ้าเกิดมันยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยมันก็ดูจะลดความน่าสนใจลงไปนะครับเพราะว่าตัวบอนด์ที่เป็นสินทรัพย์ที่ไร้ความเสี่ยงเนี่ยมันมีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เกิดการ allocate ได้นะครับว่าเอ๊ะไอ้ถ้าจะรักษา gap ของไอ้ตัว Bond Yield Earning Yield นี้นะครับมันก็จะต้องมีการขายตัวสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นออกไปนะครับเพื่ออ่าพอเขาขายสินทรัพย์ออกมานะครับตัวฝั่งของราคาเนี่ยหรือว่า E ส่วน P เนี่ยมันลดลงนะครับซึ่งการลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้ earning yield มันเป็นขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลนะครับที่ว่าเอ๊ะทำไมเวลา bond yield มันปรับขึ้นเนี่ยหุ้นมันถึงได้ลงกันนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของ asset allocation แล้วก็การส่งผ่านเรื่องพวกนี้มานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทาง Bond Yield เนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์นะครับกับทาง Earning Yield ผ่านทั้งมุมมองต่อเศรษฐกิจนะครับผ่านทั้ง ตัว asset allocation นะครับการเคลื่อนย้ายการหมุนเวียนของเงินทุนของนักลงทุนแต่ละกลุ่มนะครับซึ่งตรงนี้เองครับไอเหตุผลนะครับที่เราเปลี่ยนวิธีการประเมินมูลค่าจาก พี อี มาใช้ Earning Yield เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถ ประเมินมูลค่าหุ้นนะครับโดยพิจารณาเรื่องของ Bond Yield เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็น อัตราผลตอบแทนที่ไม่มีความเสี่ยงที่เป็นฐานการลงทุนไว้เปรียบเทียบนะครับแล้วก็เป็น asset allocation ไว้เคลื่อนย้ายปรับลดเพิ่มหรือปรับเพิ่มความเสี่ยงของพอร์ตของเราเนี่ยตามที่น้องนัทได้อธิบายไปนะครับการที่เราปรับ พี อี มาใช้ Earning Yield นะครับมันทำให้เปรียบเทียบกับ Bond Yield ได้ง่ายนะครับแล้วมันก็จะทำให้ในการลงทุนของเราแล้วเนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตนะครับในฝั่งของตัว Bond Yield Earning Yield ที่มันเป็นขาลงนะครับไปพร้อมๆกันหรือเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาพิจารณาจริงๆนะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับถ้าเอาสองตัวเลขนี้หักลบกันครับซึ่งเราเรียกมันว่า earning yield gap นะครับก็คือส่วนต่างผลตอบแทนจากหุ้นนะครับเทียบกับ ผลตอบแทนจากพันธบัตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ในช่วงเวลาเนี่ยถ้าเราดูในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับเข้ามาสำหรับการลงทุนได้นะครับบางช่วงนะครับที่ earning yield gap สูงนะครับก็คือในเส้นสีขาวตรงกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วงที่สูงมันหมายความว่านะครับ ตัว earning yield นะครับหรือผลตอบแทนของหุ้นเนี่ย มันสูงกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ตัวตัวหุ้นเนี้ยมันมีความน่าสนใจนะครับเพราะผลตอบแทนมันดีกว่า ดีกว่าในช่วงที่ภาวะปกติหรือภาวะเฉลี่ยหรือในช่วงอื่นๆนะครับหรือในบางช่วงเวลาเนี่ยที่ตัว earning yield gap เนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับหรือว่าต่ำกว่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็บอกว่าเอ๊ะไอผลตอบแทนของหุ้นนะครับมันดูจะค่อนข้างต่ำนะครับเทียบกับผลตอบแทนพันธบัตรจากภาวะปกตินะครับตรงนี้เองนะครับมันจะเป็นปัจจัยนะครับที่เราสามารถนำมาพิจารณานะครับแล้วก็ timing ตัว market ได้นะครับสามารถลงทุนได้อย่าง ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าเฉียบคมมากยิ่งขึ้นได้นะครับซึ่งในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะมาต่อนะครับเรื่อง earning yield gap กันแบบเต็มๆนะครับแล้วเราก็จะมีเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็ทำการพิสูจน์นะครับว่าเอ๊ะในเชิงการ ประยุกต์ใช้เรื่อง earning yield gap นะครับมากับการลงทุนเนี้ยมันสามารถทำได้อย่างไรนะครับแล้วมันดีจริงไหมนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับที่ถ้าเราเปลี่ยนจาก พี อี ง่ายๆนะครับเปลี่ยนจาก P ส่วน E เนี่ยมาเป็น E ส่วน P เนี่ยนะครับแล้วผลเนี่ยมันจะมีผลมากขนาดไหนนะครับที่จะทำให้เราลงทุนได้อย่างเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเนื้อหาเนี่ยจริงๆมันก็ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง Bond Yield นะครับกับ Earning Yield นะครับแล้วก็เราก็ได้ให้เหตุผลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากนี้นะครับหวังว่าท่านนักลงทุนทุกท่านเนี่ยเวลาได้ยินเอ๊ะนักวิเคราะห์บอกว่า Bond Yield ขึ้นแล้วหุ้นลงเนี่ยนะครับจะเข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับรายการ SET UP ติวเข้มทุกเรื่องการลงทุนของเราได้นะครับทุกเช้าวันเสาร์นะครับเวลา สิบโมงเช้านะครับก็ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ